SFTA แมตช์ที่2นะครับวันนี้ก็จะเป็นบ่อตกกระพงน้ำหม่อมนะครับ ก็เป็นปลาทะเลจริงๆนะปลาวังเลยนะครับ วันนี้ก็ ไม่รู้จะเป็นไงบ้างนะคะแนนกติกาผมก็ยังไม่ได้อ่านนะเดี๋ยวรอนะเบรกเขาอธิบายอีกทีนะครับ ก็วันนี้อากาศดีฝนไม่ตกนะครับแดดดี น้ำก็กำลังโอเค ไม่รู้น้ำขึ้นน้ำลงนะครับแต่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นไงบ้างนะครับ
เดี๋ยวทำมาเล่นไปนะ ชะโดตัวเดียวได้สองรางวัลเลยนะที่สองด้วย
เดี๋ยวมึงจะแดกก็แดกมึงไม่แดกก็ไม่แดกเรื่องของมึง
ดิวนั่งดูคลิปแบบโอ้โหดูดิว แล้วตัวเดียวเลย
เหยียบหน้าครับ แล้วมันก็จะปลิวหลุดเหมือนที่ผมเป็น
เริ่มกันแล้วนะครับกับ SFTA สนามที่ 2 ที่บ่อน้ำหม่อมนะฮะวันนี้ก็เป็นวันเก็บตกก็โดยปกติจะมีคนมาประมาณไม่เกิน 10 คนนะฮะแต่วันนี้เรามากัน 21 ชีวิตมาดูกันว่าจะยากแค่ไหนนะครับผมว่าไม่ง่ายแน่นอน
เริ่มแล้วนะฮะกับแมตช์2ก็เริ่มด้วยเหยื่อจิกนะ คือผม ตก ระวังผมก็จะใช้เหยื่อจิกเป็นหลักนะ น้ำใสด้วย
จากที่สังเกตรอบๆบ่อนะครับไม่ว่าจะเหยื่อสดแล้วก็เหยื่อปลอมนะฮะไม่มีใครขึ้นเลยนะฮะในช่วงเวลาตอนนี้ก็ประมาณสัก9โมง10โมงนั่นเองคิดว่าปลาน่าจะเหลือน้อยจริงๆเพราะว่าดูจากเพจของบ่อน้ำหม่อมแล้วเมื่อวานเองก็ปลาขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับก็เราต้องมารอลุ้นกันแล้วครับว่าวันนี้ใครจะได้ปลาผมเชื่อว่าคนได้ปลามีโอกาสได้แชมป์แน่นอนสำหรับสนามนี้
ขยับกันนิดหนึ่งนะฮะ ดูแล้วทำตาม แล้วจะไม่ได้ปลา
ตัวผมเองก็พยายามที่จะย้ายที่หาจุดที่มันมีปลานะครับ เนื่องจากบ่อนี้เราไม่เคยมาเลยนะครับ แล้วเราก็จะเห็น นักตกเหยื่อสดที่เป็นนักตกปลาที่มาในวันเก็บตกนะครับ เขาจะอยู่กันท้ายๆบ่อนะฮะผมก็เลยพยายามขยับมาท้ายบ่อเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ยังดูเหมือนว่าจะไม่มีโอกาสหรือไม่มีโชคที่จะได้ปลานะ แต่ก็ยังรอลุ้นกันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
กลับ <laughs> กลับ โอเค โหเวลา mission แรกนะไม่มีปลาขึ้นเลยนะครับก็ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะสำหรับผมนะฮะรวมถึงน้องเดียน้องดีมที่ผ่านเดินผมเดินผ่านไปด้วยนะฮะ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะที่เราจะไม่ได้ปลา mission แรก เดี๋ยวไปดูกันที่ mission 2ดีกว่านะฮะมันยากพอสมควรเลย นะครับดูกันครับ
คนทางปลาช่อนอาจจะเหนื่อยๆหน่อยฮะ
โอ้ยผมโดนแล้วดอกนึงครับ
โดนอะไรไปชะคราม
ลนบ่อครับ
ฮะ
ลนบ่อ แกล้งกันเอง
ตกบ่อ
ตกบ่อ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ แชมป์เขาทำหลุดตรงข้างหน้านี้นะ
จริงๆนะ
จริง
เขาสะบัดทิ้งเปล่า
เอาหมอข้างดำ
บอกไม่ได้
ปลาปลอม
เอ้าบอกให้ดีนะ ไม่ไหวแล้วนะ
ใส่ว่าช่วงเย็นตัวเดียวไม่รอด โอ้โหสาวของรางวัลมาให้เพียบเลยไม่เอารางวัลกัน
ผมวอร์มก่อนเครื่องยังไม่ติดเลย
mission 2เริ่มแล้วนะฮะยังไม่ได้ทำเตรียมตัวอะไร นะฮะ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์หรือเคี้ยวกุด
เกอร์
กูไม่ได้เอามา
ผมก็ไม่เอามา ผมมีแต่กระดี่ดัมเบดอะ
ตอนนี้ใครได้ปลาขึ้นมาก่อนได้เปรียบเลยนะครับได้ปุ๊บขึ้นที่หนึ่งเลยนะ โอ้ฝั่งตรงข้ามแต่นั้นนักกีฬาของลูกค้างบอกครับน่าจะเหยื่อสดนะฮะ ถ้าเป็นนักกีฬาที่เข้าแข่งขันก็ได้ปลาก็ถ่ายรูปส่งไลน์เข้ามาเลยครับ เราจะแข่งกันถึง 12.10 นะครับแล้วก็พัก
นับพื้นเลยครับ
เริ่มชั้น 3 ก็ 13.30 นะครับพักการทานข้าวกันให้เรียบร้อย
มากางผมอีกแล้ว กางผมทำไมอย่างเงี้ย
เมื่ออาจารย์เราได้นะฮะเราต้องมาอยู่ใกล้ๆครับ
นี่ตอนนี้ใครได้ปลามาเนี่ยมาชั่งได้เลยนะ ลุ้นปลาตัวเดียวน้ำหนักสูงสุดอีก
เมื่ออาจารย์เราได้เรามันต้องมาอยู่ใกล้ๆครับ
แอนพอ
สวัสดีน้องดีม นี่ขออนุญาตไม่เอากล้องอีกตัวหนึ่งมานะครับเนื่องจากว่า รีบครับเนื่องจากว่ารีบ ฮะ มดเหรอ
รอลุ้นนะ
ที่หนึ่งของสนามที่แล้วอย่างอาจารย์มดก็ยังคงเส้นคงวานะครับ เรียกว่าปลากัดอย่างต่อเนื่องนะฮะ แต่เขายังไม่สามารถที่จะเอาปลาขึ้นมาได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่ก็มีลุ้นหลายไม้ละนะครับ แต่เราเองยังไม่ได้ลุ้นเลยนะฮะ ก็พยายามต่อไปครับ สลับเหยื่ออะไรไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ผมว่าวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกๆคนแหละ ถ้าใครได้ปลาก็ถือว่าโชคดีมากๆ ความรู้สึกตอนนี้จริงๆเหมือนตีน้ำเปล่าเลยนะครับ จริงๆเหยื่อสดมันก็มีขึ้นมานะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนแรกน้าหม่อมเขาบอกเขาจะปล่อยปลาวันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าสรุปคือปล่อยตอนเย็นนะ ไม่ได้ปล่อยตอนกลางวันหรือตอนเช้าอย่างที่เราคิดนะครับ ก็ เครียดเลยนะฮะ เป็นวันที่เครียดพอสมควรแล้วก็ แต่มันก็ยังมีความสนุกเพราะผมชอบตกปลาวังนะ ก็ถือว่า ทดแทนกันไปแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อดีกว่า
ไม่มากใช้ดี ที่จะหมดแรงใช้เหยื่อจิก ขึ้นเลย จิกสี เข้มๆหน่อย
ถึงตรงนี้คือผมเดินวนรอบบ่อแล้วนะฮะ ซึ่งระหว่างทางที่เดินนี่ยังไม่เห็นใครได้ปลาขึ้นมานะครับ จนวนมาเจอกับจานมดนะ จานมดก็บ่นยับเลยนะฮะว่าโดนกัดแต่เอาปลาไม่ได้นะครับ หลุดบ้างขาดบ้างหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ
น้ำลึกปะ
ก็วันนี้เหมือนเขาจะไม่มีดวงนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาลืมพกหมวกกันน็อกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
มายก ผมก็เดินมาสามมายกตรงนี้นั่นแหละ ไม่ลึก ไม่ลึกเลย มันไม่ปล่อยน้ำนะ
ไม่ อย่างล้อเข้าไปบ่ออย่างนี้มันว้าเหวเก็บตกเขาได้ไงนะ ผมว่าอยู่แล้ว
ยกกระดี่
ใช่ จังหวะวัดผมไม่มีด้วยนะผมนั่งเฉยๆไง ดื้อเจ็บมากผมว่าไม่ได้นะตึงเลย ที่ได้กุ้งตัวเบลอเลย ยกกระเด้งติดท้องมาเลย
ปลากระบอกแทนได้ไหม บ่อไม่กว้างด้วย
ที่หายแล้ว มันเป็นอะไรวะทำไมมันไม่ติดเชือกทำไมมันไม่ติดวะ ผมว่าจะมีเข้าไหม
ผมว่าศูนย์ทั้งตี้
ก็ไม่ตีกันรอบบ่อนะ
ไม่กัด
เหยื่อสดจะไม่เอาเลย
ถ้าเป็นวันซิงเพราะว่า
ได้ปลาเดี๋ยวติดต่อ ยอม
มันไม่มีอะไรอะแค่มายืนคุยกันเฉย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ตีกุ้งตักไปแล้วก่อนนะ
เที่ยงปุ๊บก็ตีทิ้งไว้เลย
ๆได้
เราจะเริ่มแข่งอีกทีก็ 13:30 นะฮะ เรายังสู้กันต่อจนถึง วินาทีสุดท้ายครับ นับถอยหลังครับ 5 4 3 2 1หมดเวลาการแข่งขัน mission ที่2ครับ นักกีฬาพักผ่อนครับทานข้าว ปรับเปลี่ยนวางแผนครับ หาเหยื่อหาอะไรให้โดนใจช่วงพักเที่ยงตกได้นะครับ แต่ปลาไม่นับนะฮะ ปลาที่ได้เอากลับบ้านได้แต่ว่าไม่มีผลกับคะแนนครับ
ไปแล้วกับ mission 2แฮวกันยกแถวนะฮะนักกีฬากี่คนนั้นนะเบส
21
27
21
21
21 21
ที่มาลงทะเบียนครบเนาะทั้งหมด 21 คนนะแห้วกันยกแถวนะฮะแต่ก็มีกัดบ้างนะผมก็โดนกัดไปทีหนึ่งนะ
ใช่ครับ 21 21
ตึกตัก
คน เข้าไปสั่งมันก็โดนกัดแต่ว่าแบบว่าปึกตักปึกตักแต่ไม่ได้ตัว
อาจจะเกี่ยวตัวหรือไปชนตัวนะฮะ
แต่ นักกีฬาแต่ลูกค้าที่ไม่ได้ลงแข่งอ่ะ
ใช่เขาได้ปลานะ
ได้ปลาได้ด้วยเหยื่อปลา ก็เลยมีคนใช้เหยื่อปลากันหมดเลย
ผมใช้ปลั๊กตั้งแต่เช้านะฮะ จนจะช็อตมันแล้วนะครับ
นี่ฮะ
จะเอาปลั๊กไฟช็อตแล้วนะฮะ
ม้วนเขียวนะฮะโยนลงไปเนี่ยปุ้มเดียว
ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อ mission 3นะว่าวันนี้น่าจะยากนะสมมติถ้าไม่มีใครได้คะแนนเลยจะเป็นยังไงครับ
ซึ่งใครได้คะแนนเลยก็ไม่มีได้เลยครับไม่มีเราโหดตามสไตล์
ไม่มีก็คือไม่มีนะก็จะคงตำแหน่งเดิมไปต่อไป
ใช่ตำแหน่งเดิมไว้
ถ้าไม่มีใครได้คะแนนผมก็ยังอยู่ที่2นะ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน ไปละกับ mission 3นะฮะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นกุ้งเทพ
ตอนนี้ใครขึ้นมาได้เหยื่อนะ 3 2 1เริ่มทำการแข่งขันครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
เปลี่ยนเป็นกุ้งนะสำหรับ3
ในที่สุดก็ถึง mission ที่ 3 นะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีใครได้ปลาเลยตั้งแต่ mission ที่ 1 mission ที่ 2 นะฮะ ซึ่งใครได้ปลา mission นี้แน่นอนว่าติด 1 ใน 3 แน่นอนนะครับ
ตกเฉย เฮ้ย ตกใจอยู่ๆอะไรโผล่มา นึกว่าตาลายแบบพุบเข้ามาข้างเลน <laughs> แล้วถ้าเกิดปลากัดทำไง
ก็ใครกัดใคร
วัด กระชิงไง
เราก็วัดสิครับ
แล้วผมอะ
ก็ยืนดูไงผมก็ลองรอตักให้ผมไง มีที่ตักไหมไม่มีอีก
คือผมตีตั้งนานไม่กัดแล้วพออยู่มาตีชุบปลากัดอย่างเงี้ยนักนะ โอ้ยอยากจะร้องเลยนักนะ
ก็แก้เบื่อนะฮะแวะแกล้งกันเองนะครับกับ
เหมือนเลยเข้าบุฟเฟ่อะ ผมก็เจออย่างนี้แหละ
นามินนะฮะ
ผมอยู่คิวครึ่งชั่วโมงไม่กัด
ก็ ปกติแล้วไปยืนข้างนามินทีไรจะตีแล้วได้ปลานะก็เลยมาลองดูนะครับ
หลัง ไม้เดียวให้ปลากัดหน้าผมเลย
ก็เผื่อจะได้แต่ก็ไม่ได้นะ
ได้แล้วเพราะว่า เหยื่อคนละตัวกัน โอ้ ได้ปลาด้วยอันนี้ปลาอะไรตัวเล็ก
ตัวเล็กบอกปรากฏว่าพี่อะแห้ว
โอเคงั้นเราเดินไปเรื่อยเลยครับ คิดไม่ออกเนี่ยจะเปลี่ยนเหยื่ออะไร
เปลี่ยน <laughs> จะหมดกล่องแล้วเหมือนกันครับ
ไม่ออกเลยตอนนี้ว่าจะเอาเหยื่ออะไร
ไปด้วยพี่ป๋อ
บอกพิกัดแล้วหลุมเสาใหญ่ นำไปแล้ว
พี่ป๋อเคยมาแล้วหมอดิ เหนื่อยก็ตกปลาก็คือเดิม ไหนลุมเสาใหญ่พี่
นู่น เส้นข้างหลัง
ถึงตอนนี้นะฮะเหยื่อมากกว่า 90% ในกล่องตกปลาที่ผมพามานะฮะได้ถูกสลับสับเปลี่ยนกันใช้ เพื่อล่อปลาในบ่อนี้เรียบร้อยนะครับซึ่ง ยังไม่มีปลาตัวไหนลงกลนะครับ เราผู้ต้องตามหาปลาต่อไปก็ ยังคงต้องสลับเหยื่อกันต่อไปครับ แม้กระทั่งกระดี่เขี้ยวกุดตัวเทพของเราเมื่อแมตช์ที่แล้วนะฮะรอบนี้ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกันนะฮะอยากจะร้องไห้
ยกมือไหว้บนบานศาลกล่าวครับ อธิษฐานในใจดีครับหมายเลข15ขอปลาเก๋าสักตัวครับ น้ำแดงที่บอกขอ มีคนอธิษฐานในใจอยู่แต่กลัวเพื่อนมอง ก้อนเมฆบนหัวพวกคุณ
ร้อน ร้อน
มันยุ่ง
ฮะไม่กัดเลยพี่ ไม่แตะเลยวันนี้ ตึกเดียวในวันนี้แล้วก็ตึกเดียวจริงๆ ดิวไม่เอาเหยื่อเทพมาดิว ไม่เอาเหยื่อเทพมา ถึงตอนนี้มีคนได้ปลาแล้วนะครับ อันดับ 1 2 3 เลยนะฮะ ซึ่งก็เป็น เจ้าถิ่น 1 คนนะครับ น้องใหม่ 1 คน แล้วก็ อีก 1 คนก็คือน้องออยออนฮุกนะครับ ก็คิดว่าอันดับน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะ น่าจะประมาณนี้
เขาได้15ตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับ1ทั้งปลาน้ำหนักสูงสุด กับ คะแนนรวม อันดับ2เป็นของนักกีฬาหมายเลข20ครับ
ธงแดงต้องเข้าแล้วธงแดง
หายไปหลายพันเหมือนกัน ตัว ปลาเก๋าตัวเดียวหายไปหลายพันเหมือนกัน
ถ่ายคลิปไว้พี่ยก ไม่ติดไม้ปะวะติดไม้ปะวะทำไมไม้มันดึงกูวะ
เดี๋ยวถ้ามีคลิปวิดีโอส่งเข้าไปในไลน์ด้วยนะครับสำหรับปลาเก๋า เดี๋ยวหมดเวลาแล้วค่อยส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มด้วย
สรุปในแมตช์นี้นะครับ มีปลาขึ้นทั้งหมด 4 ตัวนะฮะ อีก 1 คนไม่ได้แข่งนะครับ แล้วก็เป็นปลากระพง 2 ตัว ปลาเก๋า 2 ตัวนะฮะ แชมป์ก็ได้ปลาเก๋าไปนะครับ รองแชมป์ก็ได้ปลาเก๋านะครับ แล้วก็น้องออยได้ปลากระพงไปนะครับ ประมาณนี้
หมดเวลาการแข่งขันแล้วครับ หมดเวลาการแข่งขันแล้ว
นี่ครับก็จบไปแล้วนะ mission 3นะเพราะวันนี้ก็แห้วกันเยอะนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรคลิปนี้เราจะลงนะฮะก็ น้องออยนะฮะได้ที่3นะได้ปลาตัวแรกแต่ได้ที่3นะก็ได้กระพงไปนะครับ
นะเบอร์อันดับ3ครับน้องออยของเรา
ยินดีกับน้องออยด้วยนะครับ
นี่มีคันอันนี้เป็นคันจากพี่แหลมครับ5ท่อนเป็น4ท่อนได้ต่อจากวันเลยฮิวน้ำมัน
มันหักเหรอครับทำเป็น4ท่อนได้
ขอบคุณครับ
น้องออยได้รางวัลไปนะ
อันดับ 2ครับ
อันดับ2นะครับนี่น้าก็มาแมตช์แรกเลยนะฮะอันดับ2
อันดับ2อันดับ2ไงล่ะ50 บาท
นะครับก็
นี่ครับอันดับ2
ได้คัน
ปลาเก๋าขึ้นมา
4ท่อน 5ท่อนเหมือนกันนะครับจากเคแลบเหมือนกัน
ยอด
สุดยอดนะครับมีปลาเก๋ากัดต่อหน้าต่อตาหลายๆคนนะฮะ
คนนี้ปลาเดี๋ยวรางวัล
เอารางวัลเอาปลาทิ้งไว้ไหม ขายปลาป่ะ ครับเลย
เมียพี่อาร์ตอยากกินปลานะขายปลาได้นะครับ
ได้แบบว่า
ไม่หมด
นี่ที่1นะครับ เด็กบ่อได้ที่1ไปนะฮะได้ถ้วยด้วยถ้วยรอบนี้เปิดฝาไม่ได้นะครับมดก็เลยไม่เอา
เหมือนแล้วเนี่ย
นะฮะก็
ตกใจกันแล้วนะลง อีก พอฮะของรางวัลโคตรเยอะนะฮะ
อันนี้
อันดับหนึ่ง
ที่หนึ่งก่อนนะอันนี้ที่หนึ่ง
อันนี้รางวัลที่ 1นะฮะยังไม่รวมกับรางวัล ปลาใหญ่
อันนี้
รางวัลปลาใหญ่
สูงสุดด้วย
ได้เพิ่มไปอีก
นี่เอาไปอีกปลาเดียว คนนี้ขึ้นมาตอน
นะฮะ
ก่อนหมดเวลา6 นาที
ปลาขึ้นทั้งหมด 3 ตัววันนี้นะกระพง 1ปลาเก๋า 2
ขอถ่ายรูปรวมหน่อยครับ
ก็
ปลา6 นาที
สนุกวันนี้ก็สนุกนะครับ แต่ว่าก็อาจจะร้อนไปนิดนึงอากาศแล้วก็รวมถึงวันนี้เป็นบ่อ น้ำหม่อมนะครับ ก็เป็นวันเก็บตกนะครับ เพราะว่าเมื่อวานปลาออกขึ้นเยอะวันนี้ก็เลย ยากนิดนะฮะก็ 3 ตัวขึ้นมาช่วงท้ายๆเกมละช่วงประมาณ20 นาทีสุดท้ายนะครับ เริ่มมีปลาขึ้น ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ 3 2
อันนี้เป็นพิธีการส่งมอบตำแหน่งหรือเปล่าปีนี้ออยจะได้ที่ 1ใช่ไหม
จริงปะเนี่ยปีนี้จะได้ที่หนึ่งเหรอ
สนามหน้า
จากที่หนึ่งนะคะ สู่ที่หนึ่งอีกคนนึงนะคะ
แต่คุณยังไม่แซงผมนะ
เฮ้ยโอเค โอ้โห สนามหน้านะคะ
เดี๋ยวเราไปดูสนามหน้านะครับไม่รู้ว่าน้องออยจะแซงผมไหม
ออยแซงแน่ค่ะทุกคน
แต่ผมดูแล้วมีแววนะ
ผมว่ามีแววนะเพราะดวงเขามา
ดวงเขามานะ
ตอนนี้ขาขึ้นขาขึ้น
ครับโอเค ไปดูคลิปหน้า
ขาขึ้น